แฟนคลับออฟ-กันร่วมฉลองหลังแฟนด้อมแฮชแท็กเบบีห้าขวบแล้วจ้ากระหึ่มเทรนด์ แฟนคลับของสองหนุ่มออฟจุมพลและกันอรรถพันธ์ร่วมฉลองหลังแฟนด้อมเบบีชื่อแฟนด้อม มีอายุครบ ห้า ขวบทำให้แฮชแท็กเบบีห้าขวบแล้วจ้ากระหึ่มเทรนด์ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเบบีของสองหนุ่มสุดฮอตออฟจุมพลและกันอรรถพันธ์มีอายุครบ ห้า ขวบแล้ว งานนี้เหล่าเบบีเลยร่วมใจกันฉลองผ่านแฮชแท็กเบบีห้าขวบแล้วจ้ากันสนั่นเทรนด์ ทำให้ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ส่วนหนุ่มออฟได้ทวิตเตอร์ข้อความอวยพรแฟนๆ ที่ทั้งฮาทั้งกวนทั้งซึ้งสไตล์ออฟว่า สุขสันต์สุขีสุขกายสุขใจ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เบบีมีความสุข ปราศจากทุกภัย ขอบคุณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอด ห้า ปี ขอให้พวกเราอยู่ด้วยกันนานๆ แบบนี้ตลอดกาลนานเทอญสาธุ แฮชแท็กเบบีห้าขวบแล้วจ้า หลังจากนั้นเบบีก็ได้รีทวิตเตอร์กันเป็นจำนวนมาก